นี่นะฮะ ตรงนี้เยอะสุดๆเลยนะฮะ มาออกัน นะฮะ แต่ว่าเราให้ไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว ตอนนี้ก็เลยหมด ไม่เหลือ นี่ฮะ โอ้โห เยอะสุดๆ ไม่รู้จะเยอะยังไง แน่นเอียด เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆนะ แต่ว่าไม่รู้แสงสะท้อนเปล่า ต้องปรับมุมนิดนึง อ่า นะฮะ ถ้าเกิดเป็นตรงที่เป็นสว่างสว่างก็จะได้ประมาณนี้ อ๋อ ปรับมุมนิดนึงนะ อ่า อีกด้านก็จะเป็นน้ำตก ไหลลงมา ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราขึ้นไปได้ถึงชั้นที่สามนะ เดินประมาณสักพันห้าร้อยเมตร ไม่ไม่ถึงไม่ถึงประมาณห้าร้อยเมตร พันห้าร้อยเมตรคือทั้งหมดนะฮะ นี่เดินไปได้ประมาณห้าร้อยเมตร แต่ว่าขึ้นเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ย แน่นสะใจมาก หัวโต แต่ละตัวหัวโตมาก